น้องอีฟังน้องเออ อ่ะ น้ำพริก พริกครับ ไหนขี้โม้ ขี้โม้จัง เด็กนั่นขี้โม้จัง พริกครับ น้อง ได้แม่ที ไม่เลย พี่ปูระวังทรายเข้าตาน้องนะ พริกครับ ยิ้มกับแม่ทีที น้อง พี่ปูยิ้มแทนน้องเร็ว ปูยิ้มแทนน้องเร็ว อ่ะ เปล่า